ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานทุกร้าน
ครับ
กว่า 200 ร้านค้า ซึ่งบางร้านต้องปิดร้าน บางร้านก็ขายดีอยู่แล้ว แต่ทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหน เขาคือฝีมือระดับประเทศต้นๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
ผมเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมครับเป็นเรื่องของความรัก 200 ล้านที่มา ช่วงระหว่างที่ติดโควิด ทุกร้านฝึกปรือฝีมือมากขึ้น
ครับ
มีเมนูเพิ่มมากขึ้น
ใช่
ฝีไม้ลายมือการกักตุนวัตถุดิบของเรามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ
200 กว่าร้านที่อยู่ 1,000 กว่าเมนูที่เกิดขึ้น คุณจะไม่มีทางเจอข้างนอก 100% คุณจะเจอในงานครัวคุณต๋อย
นะฮะ
Expo season6
แล้วก็นอกจากนั้นเรื่องของครัวคุณต๋อย Selected
โอ้โห
ครับผมก็จะมีอยากจะบอกว่าบางทีบางครั้งอาหารนะครับตามฤดูกาลหรือว่าอาหารประจำท้องถิ่น
หายาก
ใช่
อำเภอนี้ตำบลนี้ที่หายากๆจะมีอยู่ในครัวคุณต๋อย Selected ครับ
ครับ
มันมีทั้งสองรูปแบบคุณผู้ชม มันมีทั้งอาหารที่หายากของหายากกับของที่ผลิตเยอะ แต่เราไม่มีโอกาสได้รับประทานนี่พูดตรงๆ
ใช่
เพราะ
เพราะเขาส่งออกต่างประเทศ
ส่งออกหมด
ใช
หมด หรือ made to order เป็นตันๆ
่
แล้วเขาไม่ยอมให้ขาย เพราะฉะนั้นเขาให้กับรายการของเราว่าอ่ะแบ่งมาให้นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้สัมผัสสินค้าประเภทนี้และที่สำคัญเฉพาะ
ครับ
Expo เท่านั้นที่จะเห็นร้านที่แบบโอ้โหเชิดหน้าชูตามากของพวกเราทั้ง 3 คนด้วยในร้าน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเจอพวกเราเราจะมายืนเชิดหน้า 5 วันเต็มๆเชิดอยู่หน้าร้าน
อายเขา งานมีวันไหนนะงานมีวันไหนนะ
งานมีตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 11 จะเห็นพวกเรายืนเชิดหน้าอยู่หน้าร้าน
ครับผม
เรามีร้านนะคุณ เรามีร้านเพราะอะไรรู้ไหมขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราขอมาฮากันก่อน
ใช่
สำหรับเรื่องราวของมาตรการความปลอดภัยผมเชื่อและผมคิดว่าท่านผู้ชมก็รู้ด้วยว่าคนไทยทุกคนตอนนี้ป้องกันตัวเองหมดแล้วแรกๆสมัยตอนแรกที่เกิดทุกคนยังงงว่าจะต้องทำตัวอย่างไรจะต้องทำยังไงไปสู่ที่สาธารณะต้องทำไงเดี๋ยวนี้ทุกคนเข้าใจหมดแล้ว
ครับ
ว่าดูแลแน่นอนไม่ว่าปากจมูกและก็มือ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วในงานเนี่ยแล้วยิ่งพอมาที่ Royal Paragon Hall เขามีความเข้มงวดมากๆนะครับในการตรวจตราตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งท่านสื่อมวลชนท่านผู้สนับสนุนทุกๆท่านและสำคัญที่สุดก็คือร้านค้าทุกๆร้านไม่ว่าจะเป็นร้านไทยหรือร้านญี่ปุ่นที่มาร่วมงานกันคาดว่าปีหน้าถ้ามีโอกาสนะฮะ
ครับ
ปีนี้เราจัดกันที่นี่เดี๋ยวปีหน้าไปที่โตเกียวนะเจนะ
โอ้โห
ปีหน้าเราจะไปกันที่โตเกียวเอาอาหารไทยไปบุกที่โตเกียวบ้าง้นะเจนะ
โอ โอ้
ครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมขออีกนิดนึงครับคุณไตรภพเมื่อกี้พี่สื่อมวลชนกระซิบขออนุญาตเดี๋ยวเราอยู่ข้างหน้าตรงนี้นิดนึงเขาอยากจะถ่ายแบ็คกลับไปให้เห็นตรงนี้เลยเพราะว่า
สวัสดีครับ ได้ครับได้